เทศกาลภาพยนตร์นานาชาติเมืองคานส์ครั้งที่ เจ็ดสิบสี่ ที่ฝรั่งเศสนะคะ ปีนี้จัดขึ้นในวันที่ หกถึงสิบเจ็ด กรกฎาคม โดยพี่เจ้ย อภิชาติพงษ์ วีระเศรษฐกุลผู้กำกับมากฝีมือของไทย ปีนี้ได้พาหนังใหม่เรื่อง Memoria โปรเจกต์ร่วมทุนสร้างนานาชาติ ซึ่งก็ได้ดาราออสการ์อย่าง Tilda Swinton นำแสดง ร่วมชิงชัยในภาพยนตร์สายหลักของงาน โดยล่าสุดพี่เจ้ยอัปเดตทีมข่าวถึงความพร้อม รวมถึงมาตรการการรับมือกับโควิด สิบเก้า ในฝรั่งเศสก่อนจะเข้าร่วมงานในสัปดาห์หน้า ในส่วนของเครื่องแต่งกาย ได้แบรนด์ Dior มารับหน้าที่ดูแลค่ะ
พี่มาอยู่ฝรั่งเศสได้สักระยะหนึ่งแล้วครับเกี่ยวกับงานที่เมืองอื่นด้วยเห็นสถานการณ์ ทางด้านโควิดที่มันต่างจากบ้านเราเนาะมันเป็นช่วงที่เป็นขาลงของเขาในแง่ของเคสที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้น มาตรการเขาก็จะเริ่มผ่อนปลนมากขึ้นไม่จำเป็นต้องใส่หน้ากากเวลาออกนอกบ้านนะฮะ หรือในที่ชุมชนแต่ว่าถ้าเป็นมันในห้องหรือว่าในโรงภาพยนตร์อะไรเงี้ยฮะยังจำเป็นต้องใส่หน้ากากอยู่เทศกาลที่คานก็มีการดำเนินการตามนี้ฮะและเท่าที่ทราบมาก็คือมีการ ตรวจ โควิด ทุกสองวันฮะสำหรับผู้ที่ยังไม่ได้วัคซีนเต็มโดสพี่หนังจะฉายวันที่สิบห้าครับ
อือฮึ
อาทิตย์หน้า และพี่จะไปวันที่สิบสามฮะถึงวันที่สิบแปดครับที่ผ่านมาผมได้รับการติดต่อจากทาง Dior ของเมืองไทยซึ่งเมืองไทย
อืม
Dior เมืองไทยประสานงาน ผ่านกับ ทางฝรั่งเศสคือ Dior จะมี คนรู้จักระดับหนึ่งในในแง่ของ
อ่า
คนรู้จักนี่หมายถึงตัวผมเองนะและก็เคยทำงานให้ Dior เมื่อกี่ปีมาแล้วนานมาแล้วระดับหนึ่งตอนนั้นทำแผนกจิวเวลรี่ทำเป็นเป็นวิดีโอ presentation
ขอบคุณมากเลยนะคะ
คุณเจ้ย อภิชาติพงษ์นะครับเผยกับทีมข่าวว่าหนัง Memoria ที่เข้าร่วมชิงชัยรางวัลที่เมืองคานส์ปีนี้มีการนำเอาภาวะการนอนไม่หลับครับซึ่งเขาเนี่ยเคยประสบมาหลายปีที่ผ่านมา รวมถึงประเด็นเกี่ยวกับความทรงจำภาพรวมของมนุษยชาติที่มีความเชื่อมต่อกันในแต่ละภพชาติด้วยโดยหนังนะฮะเล่าเรื่องราวของหญิงชาวสกอตแลนด์ที่เห็นภาพแล้วก็ได้ยินเสียงซึ่งซึ่งไม่รู้ที่มาจึงตัดสินใจออกตามหาคำตอบครับ นอกจากนี้นะฮะ Memoria ยังเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของเจ้ยอภิชาติพงษ์ที่ถ่ายทำนอกประเทศไทย โดยโลเคชั่นถ่ายทำอยู่ที่กรุงโบโกตานะฮะประเทศโคลอมเบียในลาตินอเมริกานั่นเอง แฟนหนังก็คงต้องมารอลุ้นกันนะฮะว่าผลงานหนังเรื่องนี้จะคว้ารางวัลสำคัญที่เมืองคานส์ปีนี้ได้หรือไม่ หลังจากเมื่อ สิบเอ็ด ปีที่แล้วนะครับคุณเจ้ยอภิชาติพงษ์เคยพาหนังลุงบุญมีระลึกชาติคว้ารางวัลปาล์มทองคำซึ่งเป็นรางวัลสูงสุดของงานนี้มาแล้วด้วย
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง TrueInsideHD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage TrueInsideHD นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ